มัน feel ดีนะ มัน feel good มากเลยนะ
เนอะ
ผมเชื่อว่าคนที่ที่ชอบแบบ ยิ่งยิ่งถ้าเป็นคนคนที่ชอบชอบลมทะเล
ค่ะ
ชอบลมทะเลชอบแสงแดด ชอบสีของน้ำทะเลแล้วแบบเป็นพวก beach life อะ
ค่ะ
เวลาไปเที่ยวเรือยอชต์นี่จะมันจะฟินมาก ตอนแรกผมก็กลัวว่าเอ้ยถ้าถ้าลงเรือไปแล้วจะจะเมาคลื่นเมาเรือหรือเปล่าแต่ไม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เรือจะนิ่งมากแล้วคุณก็เปิดเพลงแบบสนุกสนานแบบถ่ายภาพ
ค่ะ มัน private มากนะคะ
มัน private มากครับมัน private มากครับ
ค่ะ วันนี้ที่งานของเราหนึ่งท่านเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณช็อกไหม
จริงเหรอฮะ
จริงลงเรือยอชต์จริงเช่าเหมาลำตรงนี้เลยค่ะ
โอ้อย่างนี้ผมต้องไปจองบ้างแล้วนะครับนี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คุณรู้ไหมคะ
ครับ
เหมาทั้งลำ สี่พันห้าร้อย ค่ะ
โอ้มันต่างจากที่ผมเคยไปมากเลย
คุณไปหมดเท่าไหร่คะ คุณไปเท่าไหร่คะ
จริงๆครับจริงๆครับเพราะว่าเรือยอชต์เนี่ยมันมันแพงอยู่แล้วถ้าถ้าทุกคนรู้นะครับแล้วก็ไหนจะตั๋วเครื่องบินที่พักถ้าไปภูเก็ตแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่เรารู้คือมางานวันนี้นะครับเอ่อชีพจรลง
ค่ะ ค่ะ
South Luxury กระบี่พังงาภูเก็ตเนี่ยคือราคาพิเศษมากจริงๆเท่าที่ผมไปแอบไปสืบๆมาแล้วหลักพันเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ ตั๋วเครื่องบินค่ะหลักพันค่ะไปกลับ
ฮะ
สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อยคุณชอบไหมคะ
โอ้โห ชอบมาก
ไทยแอร์เอเชียไทยสมายมีสองสายการบิน
แล้วมันเป็นมันมันตรงช่วง season ของเขาพอดีเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง
ใช่
summer คุณต้องไปเที่ยวทะเลครับ
ใช่ค่ะแล้วโรงแรมเวลาคุณไปเที่ยวเนี่ยคุณจะเลือกโรงแรมสไตล์ไหนของคุณเวลาที่คุณแบบเป็นสไตล์ของคุณเลย
ผมชอบโรงแรมที่ ที่วิวด้านหน้าน่ะมันเป็นทะเล
ค่ะ
โดยที่เราจะไม่เห็นวิวแบบเป็นหลังคาบ้านหรืออะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเปิดประตูมาปุ๊บเห็นน้ำทะเลซัดเข้ามา
พาโนรามาว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม
โอ้ จะบอกก่อนนะคะว่าซีวิวที่นี่เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ทราบไหมคะให้ทายถ้าทายผิดคุณต้องหอมแก้มดิฉันแล้วล่ะค่ะ ค่ะหยอกค่ะค่ะถ้าทายครั้งที่หนึ่งค่ะ
ประมาณ
เท่าไหร่คะ
สองหมื่นไหมฮะ
ผิดค่ะหอมแก้มค่ะ หยอกค่ะเปลี่ยนท่านั่งจิ
เท่าเท่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทายผิดนี่จะต้องหอมแล้วนะคะ
เอ่อ เปลี่ยนเป็นหอมแก้มผมแทนได้ไหม
ได้ได้ค่ะ ยินดีมากค่ะ
เอ่อ
อีกครั้งค่ะคุณพี่เกมช่วยพี่เกมหน่อยสิคะ
หลักหลักหลักหมื่นหรือหลักพันนะ
หมื่นไปแล้วหมื่นผิดค่ะ
หมื่นไม่หมื่นไม่แพงไปใช่ไหม
พันเท่าไหร่อ่ะพันอะไรปลายกลางต้น
ประมาณ ประมาณสามพัน
ผิดค่ะคุณพี่เกม
เท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นราคาที่นี่เริ่มต้นอยากให้ทุกท่านไปแปดร้อยบาทประทานโทษยินดีค่ะ
โอ้โห
โอ้ บอกมือหน่อยค่ะแปดร้อยบาท
ไม่จองไม่ได้แล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะ
คุณนะ
พี่จิ๋วไปไปไปลงชื่อเลยฮะจองเลยฮะ
ไปเลยค่ะ นั่นแหละค่ะทั้งหมดยี่สิบห้าบูธยี่สิบห้า
เฮ้ยถูกมากถูกมากถูกมากจริง
จริงเรื่องจริงอันนี้คือน้องปอมไม่ปอมไม่ได้หลอกหรือว่าไม่ได้บอกเชิญชวน
ครับ
หลายๆท่าน plan แล้วยิ่งเทศกาลสงกรานต์มีคิวนะจ๊ะห้องยังว่างอยู่เพราะว่าอยากให้คนไทยด้วยกันไปเที่ยวอย่างที่บอกโควิด สิบเก้า ต่างชาติเข้าไม่ได้คุณบิ๊กเอ็มตอนนี้คุณหวังว่าหลายๆท่านไปเที่ยวที่ภูเก็ตพังงากระบี่ เห็นแล้วเป็นไง
ผม คือผมเข้าใจนะเพราะว่าช่วงช่วงโควิดมันมันส่งผลกระทบถึงผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้จัดเอ่อผู้ประกอบการที่ทำเรื่องธุรกิจโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทที่พักนะครับผมอันนี้ผมเข้าใจดีเลยเพราะว่าล่าสุดผมก็เพิ่งไปช่วยอีกที่หนึ่งมานะครับก็อยากให้คนไทยเนี่ยในช่วงที่เราเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยอยากให้เราออกมาช่วยกันเราเที่ยวเมืองไทยนี่แหละครับนะครับเป็นมันมีที่เที่ยวที่น่าเที่ยวแบบอีกเยอะเลยอย่างที่กระบี่พังงาพังงาภูเก็ตอย่างเงี้ยบางคนอาจจะยังไม่เคยไปเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ้ยมันจะแพงหรือเปล่ามันจะแบบค่าครองชีพมันจะสูงหรือเปล่าแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้คือโอกาสแล้วนะครับเพราะว่าเราเราต้องมาช่วยเราต้องช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราให้ให้หมุนเวียนด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนั่นก็คือทรัพยากรธรรมชาติตอนนี้นะครับทั้งน้ำทั้งป่าทั้งเกาะคือทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามมากเพราะว่าหลังจากช่วงที่โควิดมันมันปิดไปอ่ะ
ค่ะ
มันธรรมชาติมันได้ฟื้นฟูตัวเองน้ำนี่ใสไม่มีขยะเลยครับ
ค่ะ
คือถ้าคุณได้ถ้าได้ไปเที่ยวช่วงนี้คุณจะประทับใจมากๆเลยผมขอแนะนำเลยฮะ
เป็นไงนะคะเอาปรบมือให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะวันนี้ ที่คุณจองทั้งหมด การท่องเที่ยวทททมอบ voucher คืนอีก หนึ่งพัน บาทเป็นเงินสดรับที่บูธนี้ได้ด้วยคุณรู้ไหม ดิฉันจะเล่าให้ฟังเลย
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย
แล้วจอง ห้าพัน บาทแพ็กเกจรวมกันได้ทุกโรงแรม
ครับ
ยังจะลุ้นที่พักอีกห้าที่มูลค่ารวมแสนกว่าบาทแต่ละวัน
โอ้โห
สุดยอดค่ะเอาปรบมือให้กับทททหน่อยนะคะคุณบิ๊กเอ็มคุณต้องจอง ไม่เป็น
ไม่จองไม่ได้บอกเลยไม่ใช่เฉพาะผมทุกคนที่อยู่ในงานวันนี้คือ
จริงๆเรื่องจริง ใช
ถ้าพลาดโอ่กาสวันนี้เสียดายมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกทีเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณบิ๊กเอ็มคะเท่าที่เห็นแล้วลักษณะของการเลือกโรงแรมที่ไปเที่ยวของคุณชื่นชอบคุณชอบเซิร์ฟหรือว่าอื่นๆแล้วทั้งหมดคุณจะเลือกไปกับใครคะ
ครับ
ถ้าจะเลือกต้องเลือก ต้องเลือกนะคะ
จะแฟนก็ไม่ได้เพราะยังไม่มีแฟนนะสิฮะ
อ๋อแฟนคลับแล้วคะได้ไหมคะ
โอ้ถ้าแฟนคลับผมน่าจะไม่พอน่าน่าจะต้องน่าจะต้องปิดเกาะเลยทีเดียว
เออโอ้โหเกาะอ่าวนางคงไม่ไม่ไหวแล้วนะคะจะต้องประมาณสักสามจังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าให้เลือกไปจริงๆต้องเลือกกับคนคุณแม่ที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง มีโอกาสไปด้วยกันไหม
น่าน่าน่าจะเป็นน่าจะให้พี่สาวไปมากกว่าเพราะว่าพี่สาวเขาชอบเที่ยวทะเล
โอ
นะ
้ เลือกด้านหน้าถ้าต้องให้เลือกเลือกใครดีคะสมมุติ
สมมุติใช่ไหม
อ่าต้องเลือกแล้วล่ะค่ะคุณต้องสวมบทต้องเลือกค่ะผู้ชายต้องเลือกค่ะ
ต้องถามก่อนว่ามีใครบ้างที่อยากไปกับผม
ยกมือหน่อยสิคะ
อ๋อ <laughs> น้องตัวเล็กนี้ใช่ไหมครับ
มานี่ลูกมาเอาของขวัญกับพี่บิ๊กเอ็มค่ะมาพี่ชนชัยขอของขวัญเลยนะคะ มาเลยลูกเขาจะไปยังไงผู้ชายคนนี้เขาจะไปยังไง จะไปในรูปแบบไหน จะไปในรูปแบบแฟนคลับลูกชายหรือว่ายังไงดีคะ
น่าน่าน่าต้องเป็นลูกชายผมแล้วแหละ
ได้ไหมน่ารักมากอ่ะมารับของขวัญกับพี่บิ๊กเอ็มหน่อยครับยกก่อนเพื่อนเลยถ้าต้องไปนะคะ
นะฮะ
ขึ้นด้านบนเลยลูก นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อ๋อจริงๆต้องนอนกลางวันนะคะแต่วันนี้มาเชียร์ดาราในดวงใจ ค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังอร่อยค่ะพี่บิ๊กเอ็มค่ะ
ดูซิเนี่ยได้อะไรอ๋อได้เป็นพวงกุญแจช้างนะครับ
ค่ะ
Amazing Thailand